นี่น้องๆขอนะเนี่ย <laughs>
เป็นไงคะรัฐมนตรีตื่นเต้นไหมคะประชุม
ก็
นัดแรก
วันนี้ถือว่าเป็นการประชุมครม.นัดแรกนะครับ หลังจากที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับ ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเมื่อวานบรรยากาศ การประชุมรัฐสภาก็เป็นไปด้วยดีนะครับ ถือว่าการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานั้นได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ เราจะเริ่ม ทำงานอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ คงจะมีอะไรต่างๆได้มา บอกพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชน นะครับ เป็นวาระวาระไปนะครับ
นโยบายนโยบายของรัฐบาลของกระทรวงที่ รัฐมนตรีกำกับดูแลอยู่เนี่ยค่ะจะขับเคลื่อนยังไงคะเมื่อวานทางก้าวไกลเขาก็ฝากไปหลายเรื่อง
เมื่อวานทางก้าวไกลเองเนี่ยก็ได้มีการอภิปรายแล้วก็มีการเสนอ ถึงแนวทางของของกระทรวง ดี อี เอส นะครับ เราก็รับฟังแล้วก็ อะไรต่างๆเนี่ยที่ที่เป็นประโยชน์เนี่ยกระทรวงก็พร้อมที่จะ นำไป ปฏิบัตินะครับ แล้วก็ซึ่งเดิมเนี่ยทางกระทรวงเองก็มีแผนงานที่จะต้องทำอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ผมเชื่อเป็นเรื่องดีนะครับ เมื่อวานนี้แล้วก็ การอภิปรายก็จบเสร็จสิ้นลงด้วยดีนะครับ เดี๋ยวลองดูผลงานรัฐบาลนะครับ
ท่านเลขาครับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญที่มีสสรวันนี้จะมีมติไหมครับจะใช้งบเท่าไหร่ครับแล้วจะเสร็จกี่ปีกี่เดือนนะครับ
<laughs> ขอขอได้พูดคุยกันในใน การประชุมครม.ก่อนนะครับ ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ
แต่แต่แต่วันนี้ประชุมครมก็คือจะเอาเข้าหารือเลยใช่ไหมคะอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีเคยพูดไว้ก่อนหน้านั้นว่าประชุมครมนัดแรกก็จะถึงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
เข้าใจว่าจะมีเรื่องนี้ด้วยนะครับ ครับ
แต่ว่ายังไม่ทราบรายละเอียด
ครับครับ
เป็นในวาระหลักหรือว่าเป็นการเสนอเพิ่มเติม
วาระเท่าที่ดูเนี่ย ตามเอกสารที่ส่งมาเหมือนเหมือน น่าจะเป็นวาระเพิ่มเติมนะ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
การแก้ไขนี่จะแก้โดยเป็นครม.ยื่นร่างนะใช่ไหมไม่ใช่สสใช่ไหม
ขอดูรายละเอียดในในการประชุมครม.วันนี้ก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ วันแรก
ประเสริฐ